สำบายดีพี่น้อง <coughs> โอ้ย
มาที่นี่
เจ้าเป็นได้ดอกพี่น้อง
โอ้ย แม่นหยังคือเป็นพันกันจังซี่ หม่องกิน หม่องนอน หม่องเที่ยวที่เดียวพอ <coughs> ปลาแห้งมาแล้วครับ เมื่อกี้นี่พี่น้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ไปเอามาได้ป่นนำพ่อแหลมใส่น้ำบักกอกพร้อม เขาเจ้าจ้ำได้อยู่ แต่ว่าอย่าจ้ำแฮงเด้อ
บ่ อันเผ็ดคือบ่กินค่อยนอนยาก แสบท้องก็คือนอนยากเลยเด้
ใส่น้ำบักกอกเครื่อง บัดนี้
แซ่บคักเลย
แซ่บอีหลี ฮอดอีพ่อข่อยเด้
เราไปไกลไปยังไงก็เหี่ยป่นไปแล้วกินอยู่
บ่แม่นคือฮอดซื่อๆ ฮอดอีพ่อข่อยเด้ ป่นปลาอย่างปลาเค็งเตี้ย นี่เนาะ ใส่ผักกระเดาพร้อมเลย กินกับผักกระเดากับหยังกินกับหยังกะลวกมันจะแซ่บ
ถ้าปลาอำนาจแล้วก็ยังว่าเผ็ดเนาะ
เผ็ดจนโอ้ย
มันเผ็ดอันนี้มันเผ็ดอยู่แล้ว พริกผง พริกผงมันบ่คือบักพริกขั่ว พริกดิบอันนี้มันเผ็ดพิลีนเนี่ย
ถ้าไปกินแล้วสิได้กินยานำหมดแล้ว บีบบักกอกใส่เนาะ ใส่เอาน้ำใส่อีกเนาะ เผ็ดหลาย
แต่ปลาอำนาจแล้วยังเศร้าทางเนาะ
เผ็ดแบบโซตาย
พยายามน่ากินเผ็ดได้
เข้ากันคักพี่น้อง
ขมมือบ่ขมนะผักกระเดา ขมมือมัน
มัน อีกลองกินเบิ่งจักหน่อยป่ะ เราต้องจ้ำซิวๆ นะ
มื้อนั้นได้กินปลาแดกอยู่ แดกซอง
น้ำปลาแดกพ่อแหลมย้อนด้วย ก็ไปแต่สดเด่น
ผู้เฒ่า เข้มบ่ เข้มเหมือนนัว เลิกจักโมงจักยาม
ฮะ
เนี่ย
เริ่มปกติเนาะ
ก็ได้ยินนั่น โซเฟอร์รถบัสว่าตี 3
เดี๋ยวแต่ว่ามื้อเราเดินทางไกลเด้
โซเฟอร์รถบัสเด้อ
มื้อเราเดินทางไกล กุชินารายณ์ เราต้องออกจากทางนี้ไป เขายังก็ไปทางนาแก่เห็นปะ จากโลเอาเด้อ จับพิกัดเบิ่งก่อนพี่น้อง ศาลเจ้าปู่บัวขาว อำเภอกุชินารายณ์
มุ่งหน้าทางใต้
170 กิโล
ก็คือบ่ไกล
บ่ไกล
คันว่าบ่ไกลมื้อนี้ก็ว่า 120 ก็มาฮอดจะว่าเกือบเที่ยง
แม่น
มันหนทางมันแคบ
จ้า ยังล่ะลูก เออ เอา หนูคือบ่มากินข้าวนำพ่อบ่เนี่ย จ้า สวัสดีจ้า
แม่เตียง
จ้า
ก่อนว่าผิดลงมาเลย ลงมา ลงมา
โอ้ย
อันนี้ถามเมื่อเช้าว่าแม่ติ้งอยากกินปลาส้มตัว
เอ๊ะ
ตัวใหญ่นะ อันนี้พ่อยุทธเอาไปทอดมื้ออื่นเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้เป็นตัวเอาไปทอด
ปลาสีสงครามถือว่าเป็นปลาที่อร่อยที่สุดเลย
อันนี้เอา
เดี๋ยวดูแบบตัวมันเย็น
ถามแม่ติ้งว่าแม่ติ้งอยากกินตัวน้อยคือตัวใหญ่ แม่ติ้งบอกว่า แม่ติ้งบอกว่าตัวน้อยก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้ที่หนูคอมเมนต์
จ้า
คอมเมนต์มาเนี่ยนะ
ได้กินดีเตอร์เนาะ
กินเดี๋ยวนี้เหรอกันวาง
เออ ได้กินดีเตอร์เนาะ มันปลาตัวใหญ่เนี่ย โชว์ โชว์นะครับ โชว์
ตัวใหญ่นี่เอาไปทอด
โชว์ โชว์ โชว์นะครับ โชว์ โชว์กล่องนะ พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ดีพ่อ
ปลาน้ำสีสงครามเป็นปลาที่อร่อยที่สุด
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้กินด้วยกันนะพ่อ เฮาเนาะ
สมัยตะกี้ สมัยตะกี้มาลำแถวสีสงคราม
พี่พออยู่โรงพยาบาลหลวงป่า เอามนุษย์มีเน็ตบอกว่าพ่ออยู่ตรงไหน
เออ หลวงป่า
หรือว่า
เขาไปทาง
ก็บ่รู้มันบ้านหยัง เพราะว่ามันบอกให้เลี้ยวขวา เราก็เลี้ยวตามมัน แต่ว่าเข้าป่าไปบ่เนี่ย
มันจะเป็นภูลังกาหรือมั้ง
จริงๆแล้วน่ะพ่ออยู่
ที่หอดสมผัก
นี่ 60 ปีแล้ว
ป้าด ไม่น่าเชื่อนะ ถ้าทักเนี่ยจะบอกว่าน้องเลยนะ
60 ปีแล้ว แต่ว่าเรียกตาม เรียก
ที่ซ้ำกันกับผมเนี่ย
บอกพ่ออยู่ 40 กว่าปีเอง
พ่อยุทธหา
54
เป็นน้องอยู่ อันนี้เป็นอ้าย
58
อันนี้อันส้มผักเสี้ยนนี่แซ่บเด้อ แม่น แม่ติ่ง แม่ติ่งนี่ส่ำลูกพอดี
แม่น
ลูกอัน
ก็ สองสาม
เออ ส่ำลูก แต่ว่าเรียกตามอีหล่าแหละ
จ้ะ แม่จักปี
60
แม่นอยู่บ่
เชื่อ
บ่เชื่อ
เอาคือสาวแท้
หน้าโกงอายุ อายุโกงหน้า หน้าโกงอายุ ไผโกงกัน
บ่เชื่อ
บ่ไปอย่างเก่ง
จ้า ได้ผัวส่ำน้อย
เออ 60 ปีติแม่ บ่เชื่อเด้อ
เอาอยู่
แม่นบ่แม่ บ่แม่นได้ บ่แม่นดันได้เมียส่ำน้อยบ่
อันนี้ปลาแดกมันเป็นปลาแดกสองอย่างเด้อ มันมีสุกมีดิบ แต่ว่าเพิ่นจะกินป่นปลาทูก็เลยซื้อป่นปลาทูมาให้ ส้มผักนี่ก็แซ่บสองอย่าง
ป่นปลาทูเขาต้องกินมื้อนี้ก่อน เพราะว่ามัน
กินไปกินนำแม่นี่ล่ะลูก
บ่ หนูจะไปเฮ็ดงานก่อนแม่ บ่จุเราอยู่แล้วสิด่าหนู
เอากินข้าวสามคำก็บ่ได้
กินก่อนแล้วผมพุงมันสิออก พุงจะขึ้นเต้นเต้นอีแล้วเพิ่นพุงมันจะออกแม่ มันจะไม่สวยไง
กำลังกินเลย
พ่อเอาไปแกะกินเลย พ่อเอาไปแกะกินแม่
นี่แล้ว
พ่อเอาไปแกะกินเลยได้นี่
อันนี้กินมื้ออื่นก็ได้นี่ เพราะว่ามันนั่น มันบ่เสียง่าย
แต่ว่าส้มผักเสี้ยนเจ้านี่เพิ่นแซ่บอยู่เด้จ้ะ ซื้อมาให้ครับ คัดร้านที่แซ่บๆ
แม่ก็หอยว่างมันนี่ก็ได้ เดี๋ยวว่าไปกินถุงหนึ่งเด้อ
จ้ะ
แซ่บมาให้
เดี๋ยวหนูไปก่อนเที่ยงก่อนเด้อ
ขอตัวไป แม่เอาหอยไว้นี่เด้อลูกเด้อ
ขอตัวไปทานก่อนนะ
จ้า จ้า ทำงานเลยลูก
เดี๋ยวแม่เอาหอยไว้นี่ พวกมันนี่มาเอาเด้อล่ะ
เฮ้ย แม่ติ่งกันก็ยังงานเด็กน้อยอยู่เนาะ แต่ว่าเรียกตามอีหล่า
แม่ติ่งว่าได้
เรียกแม่ตามลูกสาว
เรียกตามอีสาวลูกสาว
45
ลูกสาว
45 ก็ส่ำลูก
ลูกสาวผมอยู่ทางไหน
จ้ะ
ค่ะ แต่หากเรียกแม่ ขออนุญาตเรียก
แม่คือบ่เฒ่าซั่นเด้
เฮ้ย เฒ่าคือกัน
เนาะ
ก็เลยไปนคร ไปนครไหลแล้วไปก็ไปหา ก็ไปเรียน ไปเซกาก็ไป บ้านนอกก็ไปตามตลอดเลย
ไปนครพนม
นครพนมก็ไป
ว่านอนก็ไปหา
นี่
เออ
เซกาก็ไป
ไอ้น้องหิ่งก็ไป
ว่าเอานี่ไปหมดเลย
ไปเบิด
เห็นลูกสาวไปนี่
ยังบ่ได้เห็นจ้ะ
น่าจะอยู่ตู้
น่าจะอยู่ตู้ขายบัตร
บ้านไหนยังบ่เห็นนาง เอาผ้าอัน
เอาเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สำคัญที่สุดคือสุขภาพ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอ รวยๆ ก็รวยแล้ว
จ้า ขอบคุณมากมาย
คันมีเงินหลายปานใดก็ซ่าง คันสุขภาพบ่ดีก็หมดไปนำสุขภาพ คันสุขภาพดีเงินบ่มีก็หาได้นำสุขภาพ
ขอให้มีสุขภาพแล้วมีแฮงเนาะ
ปีหน้า
แม่นแม่
ปีหน้ามางานป่าศรีสงคราม
เด้
อยากให้เจ้ามาเนาะ อยากให้สาวน้อยมา
ปีนี้เพิ่นจ้างหยังบ่
จ้าง บ่ได้มาโดนเลย สาวน้อยได้มา
บอกอัน ไปบอก
20 ปีแล้วเด้เนาะ
เมื่อวานไปบอก
น่าจะเคยมางานศรีสงคราม
ว่าเอาสาวน้อยนี่แม่โอ้ เขาเจ้าจ้างมา
แต่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว 20 กว่าปีที่แล้ว
ระเบียบ
พุ่นน่ะ เคยมา 20 กว่าปีที่แล้ว
แต่อันนี้เห็นว่าแต่สาวน้อยอยู่ใส่กระ
แต่ว่าออนซอนเขาเจ้าแห่ขบวนป่าศรีสงคราม
กำลังเริ่มครับช่วงนี้
แม่แตงจะคอมเมนต์ที่ดีๆ ดอกว่าบ่เคยแบบบวก
แม่ชื่อว่าหยังก่อแม่
อันนั้นเป็นภาษาอังกฤษแม่
เออ เฮาก็มี
เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เออ
บ่ แม่ชื่อว่าอีหยัง ภาษาอังกฤษ
จ้ะ
จาก
แตง
แม่แตง จะขอบคุณแม่แตงไลฟ์สดพรุ่งนี้เช้า
ที่แม่บอกว่าที่ตัวซีนะ แบบว่าจะกินอย่างโน้ จะกินปลาส้มตัวน้อยคือตัวใหญ่ เห็นไหม เออ เดี๋ยวซื้อไปฝากเด้อ
จ้า อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
อันนี้ก็แซ่บเด้อพ่อยุทธ
สมตอนสม
จ้า
โอ้ ตัวนี้แหละครับแซ่บ
อันตัวน้อยนี่ก็แซ่บ นี่มีประเภทพร้อม
แม่
นี่เราเมื่อเช้าสิขับรถกินอันนี้แหละ
นี่แล้วพ่อยุทธได้กินกับ
อันนี้ทอดเด้อพ่อยุทธเด้อ จ้า จนทอดจังแซ่บ
อันนี้
ใส่บักเขือเขือนำ
นี่ขับรถกินมื้ออื่นแก้ง่วงไปแล้ว
อันนี้ก็แซ่บ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณคุณแม่ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า
ค่ะ
ขอบคุณมากมายจ้า
ขอบคุณเด้อ เนี่ยมาหอดแล้ว มาแซ่บๆ ใส่มาปุ๊บกินปั๊บเลยเด้อแม่เด้อ เมื่อกี้นี่พี่น้องมา เฮ้ย ตกหาพริกก่อน <laughs> ออกดัง อ๋อ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ กำลังแซ่บ อ่ะ คลิปนี้ไปสำเนียงกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเด้อแม่เด้อ แม่แตงเนาะ กับพ่อบ้านเพิ่นมา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง